จีจ้าอกหักมาจากประเภทกอ พอโดนอัครมงคลนาวากระทากมาซะ เลยต้องมาทัดลงไปเล่นประเภทกอสองครับ ออก มาแล้วจ้า
สามสิบฝีพายรอบรองชนะเลิศประเภทกสองล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเพชรจอมทองอยู่ล่องน้ำแดงเหลือดีจากเจอดีจากจังหวัดพิษณุโลกซัดกันในหนามกรกฏนาวากรกฏนาวาเหนือสุดแดนสยามเอาละเว้ยในน้ำไอ้หนูสู้ไม่ถอยแต่ว่าเที่ยวนี้จะสู้ได้หรือไม่ได
สู้ได้หรือไม่ได้ไม่รู้มองด้วยสายตาไหนขนาดนี้พระเพชรเอ่ยเพชรจีจ้าหรือว่ากอและกดนาวายิ่งพายยิ่งดีซะเหลือเกินมาเจอใครมาเจอเจอเพชรจอมทองมาหมายต่อหมายตาต่อตามาต่างคนต่างอันต่างคนต่างวัดต่างคนต่างตีต่างคนต่างไม่มองด้วยสายตาไหนขนาดนี้กรกฎหนีแล้วจ้
้
กรกฏนาวาลุไอเพชรจีจ้าเรือจากโน่นเลยครับจังหวัดเชียงรายพายสบายสบายครับเพราะไอเพชรจอมทองไอตาลไอตาลบอกน่าจะไม่ไหวแล้วน่าจะไม่ไหวแล้วปล่อยให้ปล่อยให้กรกฏนาวาเพชรจีจ้าค่อยๆพายหนีเข้า
า
เซชัย ผลการตัดสินมาเรือเขาจะชัยกับการตัดสินยกธงให้เรือร่องน้ำน้ำเงินครับร่องน้ำน้ำเงินกรกฏนาวาไปเลยชนะกรกฏนาวาไปเลยชนะครับเจ้านาย